สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาเจอกันอีกแล้วผม Kru Sathian Thabu Guru Manifest วันนี้ มาคุยกันในหัวข้อเรื่องปัญญา มันก็ต่อเนื่องมาจาก5ข้อ แห่งความร่ำรวยนะ <laughs> ใช่ไหม ซึ่ง มันก็ประกอบปัญญานี่ก็เป็นตัวส่วนที่5ที่เป็นประกอบ อันนี้ของทางเรามันชาวเศรษฐีวิถีพุทธใช่ไหมเราก็นำเอา หลักคำสอนของทางพุทธ <laughs> มาคุยไงคือ5ข้อแห่ง การสร้างความร่ำรวยแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย มันก็ประกอบด้วยนะทวนกันหน่อยก็ได้ใช่ไหมมันก็จะมีศรัทธาศีล จาคะสุตตะและปัญญา <laughs> วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่องปัญญา ปัญญานี่มันคืออะไรอ่ะแล้วมันดูได้ไงมันเห็นได้ไง <laughs> ใช่ไหม ปัญญาอะไรก็ปัญญาปัญญา <laughs> แล้วปัญญาเป็นยังไงอ่ะ ปกติคนเรานี่ จะรู้ได้ว่าเรามีปัญญามากน้อยแค่ไหน มันก็ต้อง มันมองที่ไหนอ่ะเห็นไหม อันดับแรกถ้าเป็นยุคสมัยเก่าอย่าง ทางท่านอาจารย์ขงเบ้งอย่างเงี้ย ผู้รอบรู้ดินฟ้า ท่านก็มักก็จะให้คำแนะนำว่า อยากรู้ว่าคนไหนมีปัญญาหรือไม่ หนึ่ง เอาปัญหา สร้างปัญหาให้เขาไปแก้ <laughs> ให้ปัญหาเขาไปให้เขาแก้นะก็จะรู้ว่าเขาแก้ได้ไม่ได้แก้ได้ด้วยวิธีไหนนั่นก็คือมันก็จะบอกถึง พลังปัญญา อีกอย่างหนึ่งที่จะรู้ได้ว่าเรามีปัญญามากน้อยแค่ไหนก็คือ ดูที่ไอเดีย เห็นไหม ดูที่ไอเดียของเราว่า เรา มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียอะไร ที่มา เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นของส่วนตัวมั่ง <laughs> โดยเฉพาะ ไอเดียในการ ประกอบอาชีพหรือว่าการทำมาหากินเพราะของเรามัน เน้นเรื่องเศรษฐีนี่เศรษฐีวิถีพุทธมันก็ต้องมองที่เรื่องของ ไอเดียในการ ทำมาหากินประกอบอาชีพทำธุรกิจใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะยุคสมัยนี้ โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไป เรียกว่ารวดเร็วมาก มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ใช่ไหม เมื่อก่อนนี่ ไม่ได้มีการแข่งขัน แบบมา รวดเร็วฉับไว และก็เหตุการณ์ต่างๆ ที่ มันคาดการณ์ไม่ค่อยได้ควบคุมไม่ได้ในยุคเหมือนยุคสมัยนี้ใช่ไหมทำให้คนเรานี่ ปรับตัวไม่ทัน เพราะมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติอย่างเดียวยุคสมัยนี้ในการ ทำธุรกิจไม่ว่าธุรกิจอะไรธุรกิจเกษตรธุรกิจบริการธุรกิจสารพัดธุรกิจ มันไม่เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติบางทีมันเกิดจาก คนเราเป็นผู้สร้างหรือว่า มีผู้ทรงปัญญาเป็นผู้ทำให้เกิด <laughs> ใช่ไหม นั่นมีคนสามารถทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆสร้างอะไรขึ้นมา ในโลกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็น โรคทั้งโรคคนโรคพืชโรคแมลง และก็ เขาเรียกว่าสร้าง โจทย์สร้างปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆหรือว่าสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา <laughs> มีทั้งดีและไม่ดีเพราะ <laughs> มันเป็นสังคมโลกที่ กว้างใหญ่ ทำให้ คนเราถ้าใช้วิธีการใช่ไหมแบบเดิมๆหรือใช้ปัญญาแบบเดิมๆโดยไม่ ปรับตัวเพิ่มเติมสร้างเรียนรู้ หรือว่าสร้างพลังแห่งปัญญาขึ้นมาใหม่เพื่อ ตอบสนองหรือว่าปรับตัวกับ สภาวะสังคมโลกในปัจจุบันมันก็จะมีแต่ภาวะที่แหมกดดันตัวเอง ถ้าไม่เรียนรู้เพิ่มเติมมันก็กดดันตัวเอง ทำให้ วิตกกังวล ซึมเศร้าจิตตกมาลังเลสงสัยไปไหนก็ไม่ได้กำหนดทิศทางไม่ได้ตั้งเป้าหมายไม่ได้ <laughs> อันนี้คือ เรื่องราวเหตุสภาพเหตุการณ์ในยุคสมัยปัจจุบันแล้วเราจะเอาปัญญาของเรานี้ไปสร้างความมั่นคงร่ำรวยเพื่อการปรับตัวได้ยังไง มันก็มีอยู่สองด้านไง ด้านหนึ่งนั้นมันจะเป็น ปัญญาหรือว่าความรอบรู้ปัญญานี่เกิดจากการเรียนรู้ ศาสตร์ศิลป์เทคโนโลยีทางโลก มันก็ต้องเรียนมันคู่กัน ถึงเขาจะบอกนักวิทยาศาสตร์หรือว่า นักจิตวิทยาจะตอบ ตัวนี้ว่าการเรียนรู้ในทางทฤษฎีในทางโลกวิชาการในทางโลกทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวิชาการการทำมาหากินการทำธุรกิจการปลูกต้นไม้การ อะไรต่างๆเหล่านี้ พร้อมๆกับเรื่องของเทคโนโลยี AI คอมพิวเตอร์ในยุคสมัยนี้มันก็ใช่แต่เขาบอกว่ามันมีศักยภาพหรือว่ามีปริมาณความสำคัญ ให้แค่ 5% อีก 95% เขาก็บอกต้องเป็นปัญญาที่เกิดจากการรอบรู้เรียนรู้เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่า สิ่งที่ มี เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เรามีคล้ายๆกับพี่เลี้ยงของเราพี่เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงพลานุภาพมีปัญญามากซึ่ง อยู่ เป็นพี่เลี้ยงเราอยู่มองเราอยู่จ้องเราอยู่แต่ อยู่ไปหมดอะทุกที่ทุกแห่งหรือว่าอยู่ในจักรวาลนี้ <laughs> ดีใจไหมล่ะว่าเรา อันนี้มันเป็นความเชื่อ ถ้าเราไม่เชื่อในเรื่องว่าเรามีพี่เลี้ยง พี่ใหญ่หรือว่าเพื่อนผู้ยิ่งใหญ่หรือว่ามี คนที่คอยช่วยเหลือเราเป็น ผู้ทรงอิทธิพลระดับจักรวาล <laughs> ช่วยเหลือเราอยู่ เราก็ อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะ เรียนรู้และ มันจะ เป็นเบื้องต้นหรือเป็นหัวหน้าทีมที่จะควบคุมระบบความคิด จินตนาการอารมณ์ความรู้สึกและการเรียนรู้ของเราในลำดับ ต่อมาการพฤติกรรมการกระทำของเราจะเกิดขึ้นไปทิศทางไหนในการใช้ปัญญามันก็อยู่ที่ความเชื่อ ความเชื่อมันเป็นเรื่องสำคัญ ถ้า เราสายเศรษฐีวิถีพุทธก็ต้องเชื่อในพระเจ้าเชื่อในเทพเทวดาใช่ไหม เพราะศาสนาพุทธพูดถึงเทพเทวดาเยอะ ในความหมายหลายๆอย่างทั้งเป็นรูปธรรมนามธรรมก็แล้วแต่จะเชื่อ แต่ จะมองให้เป็นแบบไหนก็ได้จะเป็นรูปธรรมก็ได้นามธรรมก็ได้ ถ้ารูปธรรมก็คือเป็นเทพเทวดาเป็นตัวเป็นตนใช่ไหม <laughs> แต่งองค์ทรงเครื่องสวยงามแวววับอย่างนั้นก็เขาเรียกว่า ทำให้เป็นรูปนะแต่ถ้าทำให้เป็นนามนะแค่นามธรรมก็เช่นเราเรียกว่าเป็นพลังงาน หรือว่าคุณค่าเขาเรียกว่าคุณค่าคุณค่าแห่งพระเจ้าคุณค่าแห่งพระศรี อาริยะคุณค่าแห่ง อะไรแห่งเทพพระเจ้าพระเจ้า มันเป็นคุณค่าเป็นคุณสมบัติอยู่ในโลกซึ่ง มันมีจริงไหมมันก็อยู่ที่ความเชื่อไงแต่ถ้าเป็นผมเชื่อมันมีมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหม เพราะงั้นปัญญาส่วนอีก 95% จึงอยู่ในด้านของ มันก็ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อแต่สำหรับเราชาวพุทธ พลังตัวนี้เราเรียกว่าพลังมหาปัญญาของพุทธะ พุทธะหรือว่า พลังมหาปัญญาแบบ พระโพธิสัตว์นะ ซึ่งเป็น พระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้รอบรู้โดยเฉพาะพระมหาโพธิสัตว์ที่พร้อมที่จะเกิดเป็นพระศรีอาน ในยุคต่อไปอย่างเงี้ยซึ่งท่านมีอยู่แล้ว มีพลังอำนาจมีพลังที่จะ มา เป็นพระสัพพัญญูอยู่แล้ว พร้อมที่จะลงมา เป็น สร้างศาสนาหรือว่าประกาศตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าในการข้างหน้าอย่างนี้ท่านมีทรงพลานุภาพและจ้องเราอยู่รักเราพร้อมที่จะ ประทานความช่วยเหลือให้กับเรา <laughs> ในสายพุทธพูดอย่างนี้ เพียงแต่เราเข้าถึงท่านติดต่อท่านได้ไหมเชื่อถือไหมหรือว่ามีความเลื่อมใสศรัทธาไหมเพราะฉะนั้นความเลื่อมใสศรัทธานี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะ ปัญญาของเราก็มีจำนวนจำกัดไง แต่ถ้าเอาแบบไม่ไร้ขีดจำกัดมันต้องเชื่อมต่อไปข้างนอกเชื่อมต่อไปหา พระเจ้าหรือพระศรีอานหรือว่าพระพุทธองค์ของเราให้ได้ไงเพราะมหาปัญญาจริงๆมันอยู่ในนั้นและจักรวาลนี้ไม่ใช่ว่าจะมีพระพุทธองค์อยู่ องค์เดียวเมื่อไหร่ มันมีตั้งหลายโลกที่จะให้เกิดพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นคำว่าพระพุทธเจ้าพระศรีอาน จึงไม่ได้หมายว่ามีองค์เดียวซะด้วยเพราะโลกไม่ได้มีโลกเดียว <laughs> ใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ ถ้าเข้าใจชอบที่เรื่องที่ผมพูด ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันผมจะได้รู้ <laughs> สวัสดีครับ